ด้วยภาระหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา
สวัสดีครับ ผมขอบคุณคุณครูสมปองมากครับ ที่ให้ความรู้ผมครับผมครับ
ขอขอบคุณคุณครูสมปองมากครับที่ให้ความรู้กับผมและเพื่อนๆทุกคน พวกเราขอขอบคุณคุณครูสมปองมากครับ ถึงแม้ผมจะรู้สึกว่าผมจะอยู่กับครูสมปองได้ไม่นาน แต่ผมก็ได้ความรู้เยอะแยะ ผมขอให้ครูสมปองสบายดีและไม่มีไข้ ขอให้อายุยืนยาว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณคุณสมปองมากครับได้ความรู้แก่ผมมาตั้ง2 ป.ป.2 และป.3 ขอให้ครูสมปองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณครูสมปองที่ได้ให้ความรู้และประสบการณ์ ทุกๆด้านและ ทำให้ผมอ่านออกเขียนได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลวินกลจิต ขอขอบคุณคุณครูสมปองที่สอนให้พวกเราเป็นคนดี หนูจะจำคำสอนของคุณครู ขอให้ครูสมปองมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อายุยืนนาน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรพัฒน์จันทรโชติผมขอขอบคุณคุณสมปองมากครับที่สอนให้ผมเป็นคนดีมีระเบียบวินัย ผมขอให้คุณสมปองมีอายุยืนนานสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณครูสมปองที่ทำให้ผมมีความรู้ ผมขอขอบคุณครูสมปองที่ทำให้ผมอ่านออก ผมขอขอบคุณครูสมปองครับ
ขอบคุณครูสมปองที่ดูแลสั่งสอนหนูและสอนให้หนูอ่านออกเขียนได้ และท่องแม่เลขได้ ขอขอบคุณครูสมปองค่ะ
หนูขอขอบคุณครูสมปองที่สอนหนูตอนป.2 ป.3 ให้หนูรู้จักแม่เลข รู้จักเวลา เช่น 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น และหนูขอให้ครูสมปองรักษาสุขภาพมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละคนตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี ของโรงเรียน Bankheenak School ศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล